ตอนนี้เราลงที่สถานีซือชิโจนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเช็คอินที่โรงแรมครับ ซึ่งตัวเคาน์เตอร์เช็คอินนั้นอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เราเลยมาลงตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็เดินไปประมาณ สิบ นาทีครับ โรงแรมที่เราจะพักนั้นก็จะเป็น Resi Stay Giondo นะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆย่านจีออนครับ ตรงนั้นก็จะมีสถานีซันโจครับ ก็จะมีทั้งเคฮังไลน์แล้วก็เป็น เอ็ม อาร์ ที ด้วยครับ เป็นใต้ดินนะครับ metro แต่ตัวในส่วนของเช็คอินนั้นจะต้องมาอยู่ใกล้ๆกับเกียวโต station ครับ ก็เลยจะต้องลงที่ซูชิโจก่อนแล้วก็เดินไปอีกนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนครับที่ Resi Stay เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ เป็น reception ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงตัว Resi Stay reception counter แล้วนะครับ ด้านหน้าของเราครับก็จะเป็นเกียวโตทาวเวอร์ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟเกียวโตนะครับ ซึ่งตึกที่ Reception Center ก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวออกด้านหน้าไปซ้ายมือก็ถึงแล้วครับ ตรงนี้ก็ให้ดูบรรยากาศเกียวโตทาวเวอร์ครับ ก็จะเป็นหอคอยที่ขึ้นไปชมเมืองเกียวโตได้จากมุมสูงนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นตัวเกียวโต station นะครับ นี่ครับ ตึกที่เช็คอินอยู่ขวามือตรงนี้ครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับเกียวโต station เลยครับ ถ้ามาทางเกียวโต station ก็จะถึงเลยนะครับ นี่ครับ ตึกนี้ครับ On Building ครับ ขึ้นไปชั้นห้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คอินด้านบนกันครับ ชั้นห้าครับ ขึ้นมาชั้นห้าแล้วนะครับ นี่ครับเป็นตัว reception ครับ เดี๋ยวเราเช็คอินกันครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นที่เช็คอินนะครับ
Which means uh, level two, second floor.
โอเค
Okay. When you uh, so you don't have any card key and keys, only touch panel. This one is for the, your room number.
โอเค
Okay. Uh, sorry, your sorry, your room password.
Password โอเค
Okay. Yeah. Actually, would you like to take a picture and then maybe if you lose your uh, this paper, you know, you you have to call us back.
โอเค sure โอเค
Maybe you, you can share with your family as well.
โอเค
But check-in uh check-in time is um three o'clock after three,
โอเค โอเค
and check-in check out time is eleven o'clock.
Seven โอเค
Mm. You know what? Uh, when you get inside your accommodation, we have information book. Information book, they write how to use uh, air condition, everything in English.
อ๋อ information อ๋อโอ เค โอเคโอเคอ่ะโอเค
Mm. And please have a look. They have a Wi-Fi as well.
โอเค
And then next to the information book, we have a red card.
โอเค โอเค
This red card, when you do check out, can you put this card inside the
โอเค
Here, return box. Like you might see the uh, hole.
Okay.
Can you put it back here? Which means check out.
Okay.
So you don't need to come back here for check out.
Okay.
Mm-hmm.
So when I check out, can I deposit the, the bag and I will come back to get it?
Just don't forget it. Yeah, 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 you can come back.
Luggage.
Yes, this is our habit.
Okay.
They will not.
Okay.
It it might it it will not change this uh, password for the entrance.
Okay. Okay.
Mm-mm. Also, actually, you can if you uh up, up to you guys. But normally guests will come here
Okay. Oh, okay.
because next to the Kyoto station. So also you can leave your luggage here as well
Oh, yes. Oh, okay.
until eight p m.
Okay.
Mm-hmm. Okay.
I think because I use uh, Keihan Line is better.
Ah, it's better for okay.
<laughs> Yes.
Yeah, of course.
Okay.
Yes, you can use that. Yeah.
Okay.
Mm-mm. Yeah, so don't forget about, yeah, red tag for the checkout time.
Okay. ห้องพักของ Resi Stay Giondo Kyoto Higashiyama Sanjo ที่เราจองมา สอง คืนก็ตกประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนะครับ ตกคืนนึงก็เกือบเกือบ สี่พัน ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ tax นะครับ มาเกียวโตนั้นก็จะมีค่า tax ของ accommodation ครับ
Thank you.
ก็จะตกอยู่ ที่คนละ
Yeah, gozaimashita.
สองร้อย เยนครับต่อวัน เราพักกัน สี่ ท่าน สอง วันก็ตก หนึ่งพันหกร้อย เยนก็อีกสักประมาณ สี่ร้อย บาทครับ ตกแล้วคืนนึงก็ สี่พัน บาทก็คนละ หนึ่งพัน บาทครับ เรามาพักเป็นคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์นะครับ เมื่อสักครู่เราก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกระเป๋าเราก็ฝากไว้ที่โรงแรมครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ ตัวเช็คอินนั้นก็สามารถเข้าห้องได้ตอนบ่ายสามโมงนะครับ แล้วก็เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงครับ เมื่อสักครู่นั้นก็จะมีในส่วนของเอ่อมันก็เป็นเวลาพักอาศัยก็ต้องจ่ายภาษีครับ จะตกคนละ สองร้อย เยนต่อวันนะครับ เราพักกัน สี่ คน สอง วันก็ หนึ่งพันหกร้อย เยนครับ ตอนนี้เราก็กลับถึงที่พักแล้วนะครับ ที่ Resi Stay Giondo จากศาลเจ้ายาสกะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เข้าถนนฮานามิโกจิ แล้วก็ไปที่สะพานกิออนทัตสึมิครับ แล้วตรงนั้นก็จะมีกิออนชิราคาวะนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับฮานามิโกจิ ประมาณสัก สิบ นาทีครับ ก็จะมาถึงแล้วครับที่โรงแรมของเราครับ นี่ครับอยู่ด้านหน้าแล้วครับ ตรงนี้ก็มีร้านข้าวด้วยนะครับ ติดกับตัวโรงแรมเลยครับ นี่ครับ Resi Stay Giondo ที่เกียวโตครับ วันนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วก็เที่ยวฝั่งตะวันออกของเกียวโตนะครับ ตั้งแต่อูจิครับ ฟูชิมิอินาริ แล้วก็ไปเช็คอินริมน้ำคาโมครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินครับ หลังจากนั้นเราก็ไปศาลเจ้ายาสกะ แล้วก็ค่อยๆเดินกลับมาที่พักของเราครับ ถึงก็ประมาณสี่ทุ่มครับ นี่ครับ บริเวณที่ฝากกระเป๋านะครับ ก็จะมีที่ฝากกระเป๋าให้ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้านะครับ ก็เรียกได้ว่ามีครบเลยครับ เมื่อเช้าเราก็ฝากกระเป๋าเอาไว้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมห้องกันครับ ห้องของเราก็จะอยู่ชั้นสองนะครับ ห้องสองศูนย์สองครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ห้องสองศูนย์สอง เดี๋ยวเรามาชมห้องกันนะครับ เข้ามาฝั่งซ้ายมือครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ closet นะครับ มีเป็นไม้แขวนเสื้อให้ ตรงนี้ก็จะมีเป็นหมอนแล้วก็ผ้าห่มให้อีกสองชุดนะครับ มีเครื่องดูดฝุ่นด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น slipper ครับ มีตู้เซฟ มาวนมาฝั่งนี้ครับ ห้องของเรา สองศูนย์สอง นะครับ ฝั่งซ้ายนั้นก็จะเป็นในส่วนของ sink ครับ มีเป็นสกอตไบรท์ให้ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำยาล้างจาน อันนี้เป็น sink ครับ มีที่วางของข้างบน มาชมกันต่อครับ ขวามือเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ซ้ายมือนั้นก็จะเป็นไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟก็ในส่วนของตู้เย็นครับ ตู้เย็นนั้นมี fridge ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ถัดมาครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นน้ำดื่ม มีกาต้มน้ำร้อนนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของกาแฟครับ แล้วก็เป็นชาครับ tea bag อันนี้เป็นชาเขียวครับ แล้วก็มีเป็นหม้อ เป็นเตาไฟฟ้าครับ มีเป็นเตาไฟฟ้าให้ด้วยตรงนี้ มีน้ำดื่มให้นะครับ มีเป็นพวกจานชามแก้ว ช้อนส้อมมีดมีให้ครบเลยครับ ซื้ออะไรเข้ามาทานได้เลยนะครับ มาดูด้านล่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกถุงขยะ มีพวกกระทะด้วยนะครับ มีทิชชู่ มีตะหลิวผัดอะไรได้เลยนะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นขยะครับ นี่ครับ มาชมกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซฟานะครับ โซฟานั้นก็จะเป็น sofa bed นะครับ สามารถดึงออกมาได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะนั่งทำงานครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมเลยครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเตียงครับ เตียงก็จะเป็นสองเตียงนะครับ สามจุดห้า ฟุตชิดกัน แล้วก็จะมีหมอนสองใบครับ แล้วมีหมอนอิงให้ด้วยครับ อันนี้วิว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิวด้านนอกเห็นอะไรหรือเปล่า มืดแล้วครับ เดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายให้ดูครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีวีนะครับ หัวเตียงมีนาฬิกาให้ด้วยครับ มาดูในส่วนของปลั๊กกันครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ Room Floor นี่ครับปลั๊ก ปลั๊กอันนี้เสียบแบบ ยู เอส บี ได้นะครับ ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นปลั๊ก เป็นปลั๊กธรรมดาครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีปลั๊กอีกจุดครับ ตรงนี้เป็นโซฟานะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีปลั๊กอีกสองจุดครับ ปลั๊กเยอะเลยครับ ถัดมาครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำนั้นก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ทางขวามือก็จะเป็น toilet แล้วก็จะมีเป็น auto นะครับ นี่ครับ toilet มาในส่วนนี้ครับ amenity ก็ครบครับ แปรงสีฟัน cotton set ครับ อันนี้เป็น fragrance นะครับ มีหวีให้ครับ อันนี้เป็นโฟมล้างมือ มีแก้วให้ แล้วก็มีผ้าเช็ดมือให้ครับ ส่วนอันนี้ Mitsubishi Electric อะไรไม่แน่ใจครับ มาดูกันต่อครับในส่วนนี้ครับ ส่วนของ shower นะครับก็จะมีเป็นอ่างครับ แล้วก็จะมีในส่วนนี้ครับเป็นฝักบัวนะครับ shower ได้แล้วก็มีกระจกให้ พวกสบู่แชมพูยาสระผมมีให้ครบครับ ตรงนี้ก็สามารถปิดได้นะครับ กั้นโซนแห้งโซนเปียกครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ มีไดร์เป่าผมมีทิชชู่ให้ครบครับ นี่ก็จะเป็นประตูเลื่อนปิดนะครับ ห้องนี้นะครับที่ Resi Stay Kyoto ครับที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่นครับ